เพิ่งถึงโรงพยาบาลเหรอ
อ๋อ
เพิ่งถึงโรงพยาบาลเหรอ
กำลังย้ายโรงพยาบาล
เหรอ แล้วเป็นหนัก
ย้ายออกจาก เอกชนไปรัฐของรัฐเนี่ย
เป็นหนักไหม
ฮะ
เป็นหนักไหม
ก็เดี๋ยวจะไปผ่า
เหรอ
แป๊บนึงนะ
เออ พี่ดาวสวัสดีพี่ โอ้
เออว่าไง
เออ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมมันถึงเป็นอ่ะ
มันเป็น ไม่รู้ว่ามันเคยเป็นแล้วมันก็จะเป็นอีกเรื่อย
เหรออยู่ๆมันก็กำเริบขึ้นมาเลยเหรอ
ๆใช่
โอ้ตายห่า
อยู่ปวดเลย
แล้วต้องผ่าอีกรอบไปดิงี้
เออ
โอ้โห
ไปส่งตัวเรียบร้อย ขึ้นรถเนี่ย
และ นอนโรงพยาบาลกี่วันนะ
ไม่รู้อ่ะก็
นานเลยน่าจะนานเลย
อ่า
มันต้องผ่าตัดนะ
อืม
แล้ว
เออ
มึงได้ทำประกันด้วยปะ
อ่ะ
มึงได้ทำประกันด้วยปะ
ไม่อ่ะ
ผ่านโรงพยาบาลไหน
ของรัฐอ่ะ
เออ โหซวยเลยนะงี้นะ
มันมีติด30 บาทอยู่มั้ง
เออมึงก็เคยเป็นนี่ที่มึงไปล้มกลางถนนนั่นไง
อันนั้นคนละแบบอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
โอ้ตายห่า เป็นตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
เออ เป็นเมื่อวาน ตอนทุ่มหนึ่งมั้ง
เอาที่มึงบอกไม่เล่นเกมใช่ไหม
เออ
เออ นี่แล้วมึงนอนโรงพยาบาลเนี่ยเมื่อคืนเลย
เออตอนแรกมันก็ ไม่เหมือนไม่มีอะไรอ่ะ คนไปจนถึงตี 5มั้งไม่ไหวก็เลยออกมาโรงพยาบาลตอนตี 5
มันปวดยังไงวะ
เออ เหมือนมีคนแบบ
เหมือน
มากำไส้อ่ะ
ไม่ได้ปวดแบบปวดธรรมดาเลยไง
เออ
แล้วพอมึงมาเช็คหมอก็บอกว่าเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
กำแล้วบีบกำแล้วบีบอยู่นั่นอ่ะ เออ
โอ้ชิบหายโอ้โหเหี้ยแม่งแต่ผ่าโรงพยาบาลรัฐมันก็โอเคนะแล้วเอกชนมันอีกเรื่องนะวันนั้นตอนนั้นมันเข้าเอกชนเนี่ย
ใช่ อืม ใช่ราคาพอกันเลยก็เลยออกมา
เหรอ
อืม
เท่าไหร่
150,000
ตายหุ้ง
เออเดี๋ยววางก่อนนะผมมันเวียนหัวว่ะ
โอเคมึงนอนพักก่อนแล้วกัน
โอเค
เอ
เจอกัน
อขายหายไวๆ
อืม
ก็นั่นแหละฮะเป็นเรื่องด่วนนะครับมาแจ้งให้ทราบว่าพี่พีเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าเป็นนิ่วในถุงน้ำดีนะครับน่าจะอักเสบหรืออะไรสักอย่างนึงแต่ว่าถึงขั้นต้องผ่าตัดนี่ก็ หนักหนาหนักเหนียน พอการอยู่นะเพราะว่า เหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นหลายรอบแล้วก็คือพี่พีเนี่ย เคยผ่าตัดหลายรอบมากเกี่ยวกับไอ้เรื่องอวัยวะภายในเนี่ยตั้งแต่รอบแรกก็ที่ไปล้มตรงข้างๆถนนมั้งเพราะว่าเหมือนกับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับระบบอวัยวะภายในอะไรสักอย่างแหละเหมือนถุงอะไรบางอย่างแตกหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าแบบ ลงไปนอนกองข้างถนนเลยคือต้องหามขึ้นรถโรงพยาบาลแล้วเข้าไปผ่าตัดเลย แล้วก็รอบที่สองก็เป็นอีกเกี่ยวกับไอ้นี่ไอ้ถุงน้ำดีอะไรพวกนี้แหละนะครับ อวัยวะภายในเนี่ยแล้วก็รอบเนี้ยรอบที่3ก็เป็นอีกนะครับเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งเข้าโรงพยาบาลสดๆร้อนๆเลยคือเหตุการณ์มันเกิดจากเมื่อคืนเนี่ยคือพวกผมจะเล่นดอทกัน เป็นประจำทุกคืนแหละช่วงประมาณ 2-3 ทุ่มเนี่ยคือจะเล่นดอทกันแล้วพี่พีบอกว่าป่วยกูนอนอะไรประมาณนั้นแล้วมันก็ไปนอนนะผมก็คิดว่ามันคงจะไม่เป็นไรน่าจะเป็นไข้หวัดธรรมดาหรือเพลียสรุปสุดท้ายเป็นยังไงเนี่ยปังเขาให้นะฮะเป็นถุงน้ำดี นะครับแล้วก็เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดเลย โอ้โหเอาเรื่องอยู่แล้วก็คือต้องบอกว่า พวกค่ารักษาพยาบาลน่ะ คือมันแพงมากเลยนะสำหรับการผ่าตัดคือราคาได้เป็นแสนเลยเป็นหมื่นๆแสนๆคือแบบจะว่าเอกชนหรือรัฐเนี่ยผมพูดตรงๆว่าถ้าเกิดว่าต้องผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยคือค่ารักษามันสูง นะครับแต่ว่าพี่พีเมื่อกี้บอกว่าผมได้ยิน ที่พูดมาก็มีบอกว่ามีสิทธิ์30 บาทอยู่ใช่ไหมบัตร30 บาทก็ภาวนาให้ช่วยได้ละกันนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ทำประกันอะไรไว้ถือเป็น เรื่องที่อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รู้ด้วยว่าการทำประกันให้กับตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบต้องเอามาคิดเอาไว้นะเวลาเกิดอะไรขึ้นมาทีนึงเนี่ยนะครับมันเราไม่รู้ตัวหรอกว่ามันจะมา แต่ถ้าเกิดว่าตัวเรามีเอาไว้อะมันก็อุ่นใจใช่ไหมอย่างน้อยแบบว่าประกันก็ได้ช่วยแล้วนะ ผ่าตัด 2-3 แสนอย่างเงี้ยนะประกันก็สามารถช่วยอะไรเราได้ใช่ไหมตามเงื่อนไขของประกันก็อาจจะจ่ายให้ 2-3 แสนเราก็แบบไม่ต้องออกเงินอะไรอย่างเงี้ยเพราะประกันออกให้เราแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีประกันเลยไม่มีประกันไม่มีอะไรเลยเงี้ยเวลาโดนทีนึงก็เราต้องจ่ายเงินสดนะเป็นหนี้เป็นสินกันอีกนะครับใครที่มีแบบญาติพี่น้องอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าพ่อแม่ที่แบบแก่แล้วหรือว่าสุขภาพไม่ค่อยจะดีหรือมีน้องมีพี่สาวอะไรก็ตามแต่เนี่ยผมว่าควรจะพิจารณาในการให้เขาเนี่ยทำประกันเอาไว้จะเป็นประกันชีวิตหรือจะเป็นประกันสุขภาพอุบัติเหตุเนี่ยคือผมแนะนำว่าทำให้ครบนะครับทำให้ครบเอาไว้เลยเราเอาเงินที่จ่ายไปเนี่ย คือถ้าเราไม่เป็นไรโอเคเราอาจจะมองว่ามันจ่ายลมใช่ไหมมันจ่ายลมเอาเงินจ่ายลมจ่ายค่าประกันเราไม่ได้เป็นอะไรแล้วจ่ายประกันทำไมแต่วันใดวันหนึ่งที่เป็นขึ้นมาเนี่ยไอ้ประกันตัวนี้จะช่วยได้ไม่ว่าจะรถชนหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยผมแนะนำเลยควรทำเอาไว้ประกันนะผมก็มีนะประกันอ่ะ มันช่วยได้จริงๆนะเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ตามแต่นะเราแบบไม่ต้องจ่ายเงินสดอ่ะมันแพงจริงๆมันไม่คุ้มค่าเสียหรอกในชีวิตผมอะเคยนอนโรงพยาบาลไม่กี่ครั้งหรอกในชีวิตอ่ะแค่ประมาณ2ครั้งเองนะครับครั้งแรกก็ที่สุราษฎร์ครั้งที่2ก็ที่กรุงเทพอาหารเป็นพิษขั้นรุนแรงนะครับแล้วก็ไปนอนที่โรงพยาบาลสินแพทย์ตอนนั้นนี่ไม่มีประกันไม่ได้ทำเอาไว้เลยหรือประกันหมดก็ไม่รู้แหละแต่ผมจำได้ว่าไม่มี ไม่มีโอ้โหแบบแค่นอนคืนเดียวอะนอนคืนเดียวแบบไปแค่อาหารเป็นพิษอะนอนคืนเดียวนี่เสียแบบเกิน 20,000 อะแล้วถ้าผ่าตัดนะถ้าแบบว่าอยู่ๆแบบไส้ติ่งอักเสบหรืออะไรแล้วไปผ่าตัดโรงพยาบาลแบบแพงๆอย่างนี้ใกล้ๆตัวพอแบบเรากำลังจะตายแล้วไงตอนนั้นในโรงพยาบาลเหี้ยอะไรให้กูเข้าไปผ่าตัดด่วนเถอะนั่นแหละครับพอผ่าตัดเสร็จแม่งเช็คบิลออกมากูตายอีกรอบเลยนะฮะน่าจะหลายแสนแหละหลายแสนเลยแหละถ้าเกิดว่าไปผ่าตัดโรงพยาบาลสินแพทย์นะเพราะว่าเขาเป็นโรงพยาบาลดีนะเอกชนนะครับแต่ว่าราคานี้ก็ ต้องยอมรับว่ามันแพงนะฮะมันแพงสมกับเครื่องมือที่ทันสมัยของเขาอะนะเพราะฉะนั้นถ้าว่าน้องๆเพื่อนๆคนไหนยังไม่ทำประกันก็อย่าลืมที่จะทำเอาไว้นะครับนะมันสำคัญมากจริงๆเลยนะอันนี้ย้ำหลายรอบแล้วแม่งสำคัญจริงๆเรื่องประกันเนี่ยคุณทำงานหาเงินมาได้เนี่ยคุณทำงานหาเงินมาได้คุณควรเอาเงินเก็บที่อุตส่าห์ทำงานมาเหนื่อยแทบเป็นแทบตายน่ะไปใช้จ่ายเกี่ยวกับความสุขไม่ใช่เอาเงินที่แบบทำงานแทบเป็นแทบตายแม่งมาใช้จ่ายเพื่อรักษาสุขภาพตัวเองที่กำลังจะพังเข้าใจใช่ไหม ทำงานมาได้ตั้งนานหลายๆปีเก็บเงินได้มันควรเอาเงินเก็บนั่นแหละไปใช้เกี่ยวความสุขซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรก็ตามแต่ไม่ใช่ไปรักษาไม่ใช่จ่ายเกี่ยวค่ารักษาตัวเองเข้าใจใช่ไหมการดูแลรักษาสุขภาพสำคัญมากๆและการทำประกันก็สำคัญมากๆเช่นกันเจียดเงินสักส่วนหนึ่งสักประมาณ 5% 10% เนี่ยเพื่อไปใช้การทำประกันชีวิตเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าคุ้มค่าที่ทำมากๆนะครับนะเคสนี้ก็ถือเป็นกรณีศึกษาแล้วก็บทเรียนให้กับน้องๆเลยนะครับว่าควรทำประกันชีวิตนะอันนี้ย้ำหลายรอบแล้วทำเถอะมันดีจริงๆแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือช่วงนี้ก็จะไม่มีพี่พีมาแคสเกมด้วยนะครับจนกว่านู่นจะออกโรงพยาบาลแล้วก็จนกว่าจะหายดีเลยนะครับถึงแบบเล่นเกมกับเพื่อนได้โดยค่อยเอามานะครับเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการพักฟื้นนะหลังจากผ่าตัดอะไรเสร็จนะโอ้คือมันหลายอย่างอะต้องนอนโรงพยาบาลด้วยมันหลายอย่างนะครับก็ขอให้น้องๆเข้าใจกันด้วยนะครับถ้าว่าเกิดว่าคลิปไหนมีพี่พีก็แสดงว่าคลิปนั้นเนี่ยผมถ่ายดองเอาไว้นะครับซึ่งมันก็มีไม่กี่คลิปหรอกแต่ว่าถ้าเกิดว่าวันไหนที่พี่พีออกจากโรงพยาบาลมาแล้วเดี๋ยวในคลิปผมก็จะพูดเองนะว่าออกจากโรงพยาบาลมาแล้วเพราะฉะนั้นก็ขอให้น้องๆเข้าใจด้วยนะครับเพราะว่ามันว่าพี่พีไม่มาเล่นเกมหรือไม่มา cast กับเราเพราะอะไรนะมันเป็นเรื่องที่แบบฉุกเฉินจริงๆนะอุบัติเหตุนะครับต้องเข้าใจนะคนแม่งเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดแล้วอ่ะจะเป็นจะตายแล้วอ่ะจะให้มานั่ง cast เกมเหรอคือมันเป็นไปไม่ได้ก็หวังว่าจะหายในเร็ววันนะครับคือพี่พีเนี่ยจริงๆเป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะเป็นคนสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วก็บวกกับว่า จะเห็นหลายๆหลายต่อหลายคลิปเนี่ยที่พี่พีเปิดกล้องเนี่ยก็คือพี่พีก็จะผอมลงนะครับแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นเพราะว่า มันมีช่วงหนึ่งที่ผ่าตัดไงมันมีช่วงหนึ่งที่ผ่าตัดแล้วก็แบบว่าต้องอดเขาไม่ต้องอดอาหารหรอกแต่ว่ากินน้อยลงอ่ะเข้าใจใช่ไหมกินน้อยลงน้อยลงน้อยลงแล้วทีนี้เนี่ยมันก็ติดนิสัยอะไรอย่างนั้นมาเรื่อยๆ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 นะครับแล้วก็พอมาถึงจุดนึงเนี่ยร่างกายมันชินอ่ะเพราะว่ากินอะไรอย่างนั้นมานานแล้วใช่ไหมเรากินแบบสารอาหารต่ำๆแคลอรี่ต่ำๆมานานอย่างเงี้ยเพราะว่าหมอแบบลงอาหารโรงพยาบาลนะคือมันจืดมากเข้าใจใช่ป่ะ มันจืดมันกินไม่ลง แล้วหมอก็กำชับอีกนะห้ามกินของมันของทอดของเค็มนะให้กินได้แบบของพวกของต้มนะแกงจืดอย่างเงี้ยข้าวนิดๆหน่อยๆแต่อย่ากินของหวานอย่ากินน้ำตาลอะไรเยอะมันก็กินอย่างนั้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆน้ำหนักตัวก็ลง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 สุขภาพก็ทรุดโทรมลงไปเรื่อยๆนะครับก็ ถือเป็นเรื่องที่ต้องอาจจะต้องปรับปรุงขึ้นไปอีกนะครับสำหรับเรื่องการกินแล้วก็การออกกำลังกายนะครับนะเพราะว่าพีมันเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอยู่หน้าคอมทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นคนที่แบบ active กิจกรรม active การออกกำลังกายเนี่ยต่ำนะครับต้องเสริมเรื่องการออกกำลังกายเข้าไปด้วยจะได้แบบมีภูมิต้านทานแล้วก็กินอาหารให้ครบขึ้นนะครับจะได้แบบว่าร่างกายจะได้แข็งแรงขึ้นนะครับมันมีปัจจัยหลายอย่างครับร่างกายเวลามันจะพังทีนึงเนี่ยการอดอาหารการอดนอนหรือว่าแบบว่ากินของที่มีไขมันสูงน้ำตาลสูงไม่ออกกำลังกายเนี่ยคือหลายอย่างเนี่ยมันเกี่ยวข้องด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นฝากถึงน้องๆทุกคนด้วยนะครับดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับนะอยากให้แบบว่าเม้นต์กันได้เยอะนะครับคอมเมนต์กันได้เยอะขอแบบคอมเมนต์อวยพรให้พี่ๆหายกันไวๆเวลามันเปิดเข้ามาดูแล้วเห็นกำลังใจเนี่ยนะครับเห็นกำลังใจเห็นคนให้แบบอวยพรให้เราหายเนี่ยนะครับมันเป็นความรู้สึกที่ดีทางใจไงเขาเรียกว่ามีขวัญกำลังใจนะครับแล้วก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยมันรู้สึกดีพอรู้สึกดีก็จะทำให้แบบว่าหายจากพวกโรคภัยไข้เจ็บได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับสามารถกินได้เยอะขึ้นแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างคนปกติได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้กำลังใจกันได้เยอะนะครับนะขอบคุณมากๆเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมเรื่องการทำประกันด้วยนะนี่กูย้ำเป็นครูเลยย้ำเป็นครูมัธยมเลยนะครับอย่าลืมทำกันด้วยนะครับมันสำคัญจริงๆนะโอเคสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับลาไปก่อนนะฮะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังครับ